สวัสดีครับ madutarot เรามาจับไพ่ทายกับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็กลับมาแล้วนะฮะ มาตั้งนั่งตรงโต๊ะทำงานนะฮะ ถ่ายคลิปในมุมปกตินะฮะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆ มีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ ถ้าชอบท้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แสดงความเห็นกันได้นะครับ ใบที่หนึ่งครับได้ The High Priestess นะครับ ใบที่สองครับได้ไพ่อัศวินไม้นะครับ ใบที่สามชาวตุลโอ้โหได้ไพ่สิบเหรียญฮะ เดี๋ยวมาดูใบที่สี่กันนะฮะ ใบที่สี่ได้ไพ่สามไม้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เราลองมาดูที่ไพ่ใบแรกก่อนนะครับ ได้ไพ่เป็นไพ่เมเจอร์เลยนะครับ ก็คือ High Priestess นะครับ High Priestess เนี่ยก็คือไพ่ที่เรียกว่าราชินีพระจันทร์เนาะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานอะไรบางอย่างที่มันมักจะเป็นงานทางด้านที่ต้องใช้อารมณ์นะครับ งานศิลปะนะครับ หรือเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่เรียกว่า ถ้ามันเป็นสถานการณ์นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน มันเป็นสถานการณ์ที่ว่ายังยังไม่ชัดเจนนะ ถ้าเป็นเรื่องเรื่องการติดต่องานหรือติดต่อธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย มันยังมีสถานการณ์โดยเฉพาะช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกเนี่ย ยังมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ รอการเจรจารอต่อรองผลประโยชน์ หรือมีการเจรจาส่วนลด การเจรจาข้อตกลงต่างๆที่ คือถ้าคุณดีลธุรกิจต่างๆ ตอนนี้มันมันจะยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจน ถ้ามองที่ประมาณ สอง สัปดาห์แรกของเดือนเมษายน หรือเอาง่ายนะ ก็คือก่อนสงกรานต์นะฮะ ก่อนสงกรานต์เนี่ยยังมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าถามว่างานไหนโดดเด่นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของงานเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ เกี่ยวกับงานศิลปะ เกี่ยวกับบางคนทำขายภาพออนไลน์ บางคนทำเกี่ยวกับงานเครื่องตกแต่ง เครื่องประดับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ฮะ จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ แต่มันในความเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย มันจะมีเรื่องของความที่เรียกว่ามันอาจจะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของข้อตกลงนะฮะ หรือระวังเรื่องของสัญญาปากเปล่านะฮะ สัญญาปากเปล่าถึงเวลามีเรื่องทางกฎหมายเนี่ยบางทีไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ถ้าใครมีการดีลธุรกิจหรือติดต่อเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองการกู้ยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถ้ามันไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรก็พยายามเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับ แชทคุยแชทอะไรก็ระวังเอาไว้นะครับ ลัคนาราศีตุลนะ อืม ก็จะจะแนะนำตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูไพ่อันอื่นนะฮะ ไพ่ใบที่สองครับ ไพ่ใบที่สองเนี่ยได้ไพ่อัศวินไม้เดือนนี้ผมผมมองว่าชาวตุลเนี่ย จะมีเรื่องของการเดินทางนะครับไปติดติดต่อเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจนะครับหรือบางคนเนี่ย มีแนวโน้มที่จะมีการโยกย้ายการทำงานนะครับเช่น คุณกำลังรอคอยในเรื่องของการเข้าไปทำงานที่ใหม่นะครับหรือรอการพิจารณาการโยกย้ายนะครับก็มีแนวโน้มสูง ที่คุณจะได้รับข่าวดีข่าวสารตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปทำธุรกิจยังต่างถิ่น นะฮะต่างพื้นที่แต่ จากหน้าไพ่ผมมองว่ามันเป็นมันเป็นการไปมาระยะสั้นๆนะครับไม่ไม่ได้ไปนานนะอาจจะไม่เกินหนึ่งเดือนอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็ มีเรื่องของไปหลายที่คือไปที่นึงสัก สี่ห้า วันแล้วก็กระโดดไปอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมีแนวโน้มสูงเพราะว่ามีไพ่ ไพ่ราชินีพระจันทร์อ่ะผมมองว่ามันมัน ถ้าร่วมกับไพ่ต่างๆคือมันมีความที่เรียกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปมานะฮะ อยู่ไม่ติดที่อ่ะเอางั้นละกันนะครับ ใบต่อมาครับได้ไพ่สิบเหรียญชัดเจนฮะมันมองชัดเจนว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยชาวตุลเนี่ยจะต้องทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะเรื่องของ เงินทองทรัพย์สินต่างๆนะครับบางคน ไปเพื่อไปทำงานใหม่หรือย้ายงานเพื่อผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้นเพื่อเงินเดือนที่มากขึ้นนะครับบางคนเนี่ย เดินทางไปหลายๆที่เพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อ หาซื้อวัตถุดิบนะบางทีเราไปเพื่อหาต้นทุนที่ถูกลงบางคนไปเพื่อค้าขายที่หวังผลกำไรที่สูงขึ้นนะครับไพ่สิบเหรียญตรงนี้โดดเด่นมากในเรื่องของการเงินนะใครที่ทำงานแล้วหวังผลประโยชน์ที่เป็น ทรัพย์สินเงินทองสำเร็จนะครับบางคนอาจจะมีการเดินทางไปเจรจาติดต่อค้าขาย ผมมองว่ามันเป็น สำหรับบางคนนะ เป็นดีลใหญ่ๆ อาจจะเป็นขายขายที่ดินขายบ้านขายรถหรือเตรียมตัวเจรจาที่จะทำสัญญาเช่าตึกแถวเช่าคอนโดหรืออะไรก็ตามอ่ะซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการ หนึ่งเพื่อที่อยู่อาศัยสองเพื่อผลกำไรและธุรกิจต่างๆในอนาคตนะครับถ้าเป็นสายงานมนุษย์เงินเดือนนะครับผมมองว่าการโยกย้ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะโยกย้ายไปเพื่อ เงินเดือนสูงขึ้นและโอกาสทางการงานที่มีมากขึ้นนะครับ อ่าผมมองว่าเป็นเรื่องเงินมากกว่าเรื่องความสุขทางใจนะอืมบางคนย้ายเพื่อ เพื่อเงินน่ะเพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์นะครับบางคนเดินทางมาเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือทำอะไรที่มันใหญ่โตขึ้นขยายสาขาอะไรพวกนี้มากขึ้นนะฮะเอ่อ มีอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าคุณกำลังติดต่อเรื่องของ การหา อสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการเช่าการขายการหามาถือครองอะไรพวกนี้ ในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยมันจะยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้ามันผ่านสงกรานต์มาแล้วมันจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีคือคำว่าทางที่ดีก็คือเราจะหามา ครอบครอบครองได้ง่าย ได้สะดวกขึ้นหลังจากมีความคลุมเครืออันเนื่องมาจากการเจรจาต่อรองอะไรพวกนี้นะครับยังไม่ชัดเจนแต่หลังสงกรานต์ไปจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อ ผมทายอยู่นิดนึงแล้วกันนะครับถ้าใครมองเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์บางทีเนี่ย มันก็โยงมาจากเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสในเรื่องของการทับซ้อนกันนะฮะถ้าใคร มีเรื่องของการเจรจาการติดต่อเนี่ยดีไม่ดีนะครับอาจจะไปเจอ คนคุ้นเคยนะฮะคนคุ้นเคยหรืออดีตนะครับอดีตที่เคยเป็น คนพูดคุยอาจจะไม่ถึงขั้นแฟนหรอกอาจจะเป็นคนเคยพูดคุยเคยคบหา ดูใจกันช่วงหนึ่งนะครับไม่ถึงขั้นแต่งงานไม่ถึงขั้นอะไรนะครับเนาะอันนี้ก็มีแนวโน้มสูงนะครับ ไปเจอเพื่อนเก่าอะแหละนะผมใช้คำอย่างนี้ดีกว่านะฮะเอ่อ ไพ่เงินทองต่างๆนะครับมันมีไพ่สามไม้เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ไม้เกิดขึ้นชัดเจนฮะเป็นเรื่องของการดีลงานการติดต่อการออกไป เจอ คู่ค้าเจอหุ้นส่วนทางธุรกิจ เดือนนี้ผมให้น้ำหนักคนที่เป็นสายงานทางด้านธุรกิจค้าขาย นะครับ โดดเด่นเป็นพิเศษนะอยู่ไม่ติดที่ครับเดือนนี้ออกไปติดต่อคนนู้นคนนี้ออกไปหาหุ้นส่วนออกไปหาลู่ทางทำงานทำเงินนะฮะเดือนนี้ make money ดีเอาง่ายๆเลยนะฮะเดือนนี้ make money ดีอะไรที่ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนพยายาม นะครับพยายามหาแนวทางนะครับพยายามหาแนวทางหาข้อมูลมันจะดีขึ้นหลังสงกรานต์นะครับช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยเตรียมตัวเก็บรายละเอียดเตรียมตัวเอ่อเขาเรียกอะไรอะ หา หาแนวทางว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขข้อมูลไงเราจะมีข้อเสนอเจรจาต่อรองไงให้วินวินกันทั้งสองฝ่ายประมาณก่อนสงกรานต์นะแต่หลังสงกรานต์เนี่ยลุยเลยนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับ เอ่อใครที่มองเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสสูงนะครับแต่ว่าจะต้องมีเรื่องของการ เอ่อเจรจาให้มันมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับส่วนเรื่องเงิน นะฮะเดือนนี้เรื่องเงินโดดเด่นนะคือทั้งงานทั้งเงินโดดเด่นทั้งคู่เลย นะฮะ เอ่อ ชีวิตของชาวตุลในเดือนนี้แก้ปัญหาแล้วจะดีฉะนั้น สายงานเกี่ยวกับผมพูดไปตอนต้นนะเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับเกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับความงามนะครับโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่น นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจประเภท กงสีธุรกิจที่เรา ทำต่อมาจากในครอบครัวหรือมาขยายเนี่ยก็โดดเด่นเช่นกันนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของการหาพื้นที่ในการทำธุรกิจต่างๆส่วนมนุษย์เงินเดือนครับผมมองว่าเป็นการย้ายหรือการปรับตำแหน่งที่ได้เงินเดือนสูงขึ้นนะครับแต่ระมัดระวังเรื่องของความไม่แน่นอนด้วยนะฮะมีไพ่ตรงนี้ ระวังความไม่แน่นอนระวัง หรือว่าเตรียมตัวเตรียมใจกับการเจอคู่เทียบที่เป็นคนแบบเสน่หา คือ จะอธิบายว่าไงดีเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าสายงานมนุษย์เงินเดือนอะนะฮะหรือจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วมีคู่เทียบกันอย่างเงี้ยมีคนที่หนึ่งกับคนที่สองระมัดระวัง คู่แข่งของเราอะเป็นคนรักคนโปรดเออเป็นเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเหมือนกันนะถ้าเรามีหัวหน้าพิจารณาอะไรแล้วต้องมาตัดสินกันที่ใครเป็นที่รักที่ที่ชอบมากกันเนี่ย เราอาจจะแพ้เขานะเออเราอาจจะแพ้เขาสมมุติว่า คนคุณกำลังมีคู่แข่งเพื่อจะเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นอันดับที่หนึ่งเนาะอีกคนนึงเนี่ย ดันเป็นพูดตรงๆก็เป็นลูกรักเจ้านายเนี่ย นะครับเป็นคนที่เจ้านายผูกพันชอบเป็นพิเศษชอบบุคลิกชอบนิสัยคุณอาจจะขยับไปเป็นลำดับที่สองเขาอาจจะขยับเป็นอันดับที่หนึ่งก็ได้นะอันนี้ก็ ให้เป็นข้อคิดเอาไว้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลเกินไปโดยรวมก็คือดีนะฮะการเสี่ยงโชค อืม เสี่ยงโชคนะถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเอ่อเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลังนะถ้าถ้าศรัทธานะครับก็จะลองขอพรแล้วก็ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้นะครับมีโอกาสได้เกี่ยวกับเรื่องของที่พักที่อยู่อาศัยนะจะให้โชคคุณนะฮะ อ่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเสี่ยงโชคแบบซื้อสลากเสมอไปนะครับบางทีคุณอาจจะต้องการ ปล่อยเช่าที่ที่เราดูแลอยู่เนี่ยอาจจะได้นะครับก็ลองดูนะฮะแต่สำหรับคนไม่เชื่อก็ทำตามกระบวนการไปนะครับเช่นการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นก็จะโดดเด่นนะครับโชคลาภจากการเสี่ยงอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าคุณไม่มีจิตใจใฝ่เสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ก็ นิดๆหน่อยๆได้นะครับอย่าไปทุ่มเทมากเพราะว่ามัน มันค่อนข้างก้ำกึ่งนะเกี่ยวกับแรงศรัทธากับการเสี่ยงโชคด้วยนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดือนเมษายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ